โค้ชอยู่ไหนโค้ชอยู่นู่นเหรอ พี่พี่ที่รักคือ หัวหน้าบ้านนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมาก็ให้น้องๆยืนทักทายถ่ายรูปเอานะจ๊ะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหม ครับก็คิดถึงพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ ใช่ไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณที่น่ารักมากครับ อ๋อฝากฝากด้วย อายุวันโนสุขัง อ๋ออุ๊ยขอบคุณครับ ครับ ถือถือถือโอเคเลย ยังไงฮะเฮ้ยไม่ใช่ ดูดูซีรีส์แล้วเป็นไงบ้างครับ ดีไหม บอกไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเกลียดจอนะอย่าเพิ่งเกลียดจอ ฝากเนื้อฝากตัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีใจเลยที่ได้เจอกันไม่ได้เจอแบบนี้นานมาก คิดถึงกันกันนะครับ ถ่ายรูป
ได้ได้ดูดูซีรีส์ยังฮะ ชอบตอนไหมตอนนี้ชอบไหม ชอบใช่ไหม อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งเกลียดนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขา วางแผนกันอีกยาวครับ อาทิตย์หน้าต้องรอดูนะว่าเขาจะวางแผนยังไง อะไรนะ
ขออนุญาตนะครับ
อะไร เออ ดื้อแต่น่ารักไง ผมไม่ได้รวมบรรยากาศแบบนี้นานมากเลยครับคิดถึงมาก
ได้ครับถ่ายวิดีโอครับเอาท่าไหนดี เอาท่านี้แล้วกันผมเห็นทุกคนชอบทำท่าเนี้ย
ครับผม
ครึ่งหนึ่งนะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ๆทำฝั่งขวาแล้วเดี๋ยวผมทำฝั่งซ้ายมันจะได้ประกบกัน
น้องก็น่ารักมาก มามารอกันนานแล้ว มาเหรอ อะไรนะ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปคืนนะฮะ ยิ้มกว้างๆเลยนะครับถึงแม้จะไม่เห็นนะ
โอเคค่ะ สวัสดี สวัสดีน้องๆแฟนคลับทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนิดนึงนะพี่
เสื้อเท่นะเสื้อเท่นะ
โอเคครับขอบคุณครับได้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  ได้ครับเดี๋ยวมาลงทวิตเตอร์ให้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้
พี่ พี่ฟอสพี่ดังครับโอเคพอดี เดี๋ยวจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอยู่ข้างในคิวนะคะ แต่ว่าพอดีว่า พี่วินิตที่เป็นคนจัด The Match นะคะ รวมถึงคุณสุวัสด์ที่เป็น C ซี อี โอ ของแบบ เอส เอฟ อะค่ะประทับใจในน้องๆทั้ง สี่ คนมากๆนะคะ รวมแบบถึงแฟนคลับทุกคน ก็เลยอยากจะถามทั้ง สี่ หนุ่มว่าอยากไปดู The Match ที่สนามไหมคะ
ครับผม ถ้ามีโอกาสครับ ก็อยากไปมากๆครับ เป็นเกียรติสุดๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ครับผมก็อยากไปมากเลยครับพี่ชาย
ได้โอกาสก็อย่าลืมพวกผมสี่คนนะครับ
ครับผมก็จะล็อกคิวไว้สำหรับวันนั้นเลยนะครับ
ผมอะ สวัสดีครับ ผมเรียกพี่วินิตแล้วกันนะครับ เป็นผู้จัด The Match Bangkok Century ครับ Manchester United กับทีม Liverpool นะครับ น้องๆรู้ไหมครับ นอกจากแมนยูเจอกับลิเวอร์พูล เรายังมีการแสดงคอนเสิร์ตอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มของแจ็ค
อากาเซ่เยอะมาก daddy มา
แจ็คสันหวัง แจ็คสันหวังใช่ไหมครับ เอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมชวนน้องๆสี่คนเนี้ย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมชวนสี่คนเนี้ยไปนั่งดูบอลใน box เดียวกับแจ็คสันหวัง คือ แจ็คสันหวังหลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะครับเขาจะมานั่งดูฟุตบอล อยู่ box ข้างๆกับโรนัลโด เพราะฉะนั้นสี่คนนี้จะเป็นแขกรับเชิญผมให้ไปนั่งดูนะครับ โอเคไหมโอเคไหม
ว่างไหมก่อนว่างหรือเปล่า
ว่างหรือเปล่า
โอ้ว่างว่างแน่นอนครับ ผมรอบอกพี่เลยนะครับว่าวันที่สิบสองขออนุญาตไม่ทำงานหนึ่งวันครับ ล็อกไปแล้วครับในตารางว่างอยู่แล้วก็จะไม่รับด้วยครับ
แล้วจะไปคนเดียวหรือพาแฟนไป แต่ไปเพื่อ หมายความว่าพาแฟนๆแบบนี้ไป
ไปรวมได้ครับไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนะครับเอางี้เอางี้ แจ็คสันหวังเนี่ยนะครับพอเดินทางมาเมืองไทยก่อนการแสดงจะมี press conference จะมีแถลงข่าว จะมี meet and greet กับแจ็คสันหวังก่อน นะครับแต่ว่าสี่คนนี้ถ้าเขาไม่มีน้ำใจไปก็แล้วแต่ แต่ถ้าไปก็จะชวนแฟนๆไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากพี่ๆสี่คนนี้ที่จะไปอยู่ใน box ที่จะดูในฐานะแขกรับเชิญผมอะ ผมอยากจะได้แฟนอีกสี่คนในนี้ไปนั่งอยู่กับพี่ๆ
ตอนนี้พี่นุกยกมือว่าพี่นุกหนึ่ง พี่ยุ้ยหนึ่งใช่ไหมคะพี่โก้หนึ่งมิ้นหนึ่งครบแล้วค่ะ
โอเคครับนะ
พูดเล่นค่ะเดี๋ยวให้น้องๆ
น้องๆครับอย่างนี้ครับจริงๆครับ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องมีเงื่อนไขกันนิดหน่อยนะครับมีกติกานิดนึงเพราะว่าไปหมดทั้งแฟนทุกคนก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่าเอางี้ครับน้องๆสี่คนนี้จะเป็นแขกรับเชิญผมที่จะนั่งดูในเกม
อ่า ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆอย่างนี้ครับใครยังไม่ได้มีแบบบัตรฟุตบอลบ้าง โอ้ วันนี้ วันนี้ ลองไปจองตั๋วใน ในไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก่อนนะครับ เอางี้ ใครที่มีตั๋ว ใครที่มีตั๋วนะครับใครที่มีตั๋วดูฟุตบอลวันนั้นนะครับเราจะจับ random สี่คนที่มานั่งใน box ดูฟุตบอลกับน้องๆสี่คนแบบนี้กติกาเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กติกามีแค่นี้ครับแต่ว่าเราปาไปทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็มีกติกานิดหน่อยใครที่มีบัตรที่สำรองในวันนี้นะครับเดี๋ยวทาง เอส เอฟ จะลองประสานดูแล้วก็จะแรนดอมผ่านทางเครือข่ายของ เอส เอฟ เพื่อจะให้น้องๆไปดูฟุตบอลในบ็อกซ์ของแจ็คสันหวังแล้วก็ร่วมกับน้องๆผู้โชคดีที่สุดอีกสี่คนอย่างนั้นดีไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวก็ขอบคุณพี่วินนินนะคะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วขอบคุณนะคะ เดี๋ยวได้ค่ะ โอเคได้ค่ะก็ เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ ทักทายแฟนๆแล้วขอบคุณแฟนๆแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง move แล้วค่ะมา
พี่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เหนื่อยไหมครับ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับผม รักทุกคนมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ มารอพวกเราสี่คนเหนื่อยไหมครับผม อยากเจอพวกเราอีกไหมครับ พวกเราก็อยากเจอแฟนคลับทุกวันเหมือนกันครับ
ยังไงต่อดี ครับผม เหนื่อยไหมครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ รักมากๆครับผม ครับผมขอบคุณทุกคนที่มาหากันวันนี้มากๆนะครับ ดีใจมากๆที่ได้มี moment แบบนี้นะครับ เป็น moment ที่ ไม่รู้สิรู้สึกทำให้ตัวเองเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งยังไม่รู้ขอบคุณมากครับ รักครับรักครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ